รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
ท่องเที่ยวโรงเรียนออนไลน์พบปะเพื่อนญาติมิตร เดินสายทำบุญ พอปลูกต้นไม้เล่นอินเทอร์เน็ตคบเพื่อนในเฟซบุ๊ก แชร์แชทเล่นไลน์ ว่างนั่งสมาธิกันโลกบางครั้งก็วุ่นวาย เรียนรู้กับสิ่งใหม่สนุกเข้าไว้ได้ทุกครา สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชรา อยู่ได้อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างชาญ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชาญชรา รายการที่จะพาเราทุกคนมาเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปีก่อนค่ะ หลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะคะทำให้แต่ละประเทศนะคะมีการสูญเสียประชากรไปเป็นจำนวนมาก จุดเริ่มต้นจุดนั้นค่ะคือยุคของ Baby Boomers นะคะ ทางรัฐบาลเองค่ะก็ได้มีการสนับสนุนนะคะให้กับครอบครัวเนี่ยได้มีบุตรเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการฟื้นฟู แล้วก็เป็นการเพิ่มแรงงานนะคะให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะทำให้ประชากรในยุคนั้นเพิ่มจำนวนมากขึ้นค่ะ แต่ต่อมาค่ะคุณผู้ชมคะในยุคปัจจุบันต้องบอกว่าคนในวัยทำงานนะคะ คนในวัยสมัยใหม่ค่ะ ก็เติบโตมากับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นนะคะทำให้คนในยุคปัจจุบันค่ะ แต่งงานแล้วก็มีลูกเนี่ยน้อยลงค่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้มันสวนทางกันค่ะ ระหว่างประชากรที่กำลังจะเกษียณ แต่คนในวัยแรงงานเนี่ยต้องทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะจำนวนก็น้อยลงทีนี้ค่ะในส่วนของประเทศไทยเราเองค่ะ จะส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง รวมไปถึงเราจะเตรียมความพร้อมอย่างไร เพื่อจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์ วันนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะ กับท่านอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะ คุณแรมรุ้งวรวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ท่านพิธีกรนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ท่านอธิบดีคะต้องบอกว่าแนวโน้มของผู้สูงอายุเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากๆนะคะ ในปัจจุบันเราต้องบอกว่า หนึ่งร้อย ท่านเนี่ยเราเดินไปเห็นผู้สูงอายุประมาณ สามสิบ ท่านแล้ว
ต้องต้องเรียนว่าอย่างนี้ค่ะ จริงๆแล้วว่าการที่จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหรือสังคมสูงวัยเนี่ย
ค่ะ
มีข้อกำหนดอยู่ว่าถ้าเป็นร้อยละ ยี่สิบ นะคะของประชากรทั้งหมดคือในหนึ่งร้อยคนมีผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
ยี่สิบ
อืม
เท่ากับว่าเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์แล้วเรียกว่าเป็น complete age society
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบเต็มที่เลยคือ
อืม
super age society ก็หมายความว่าในหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะมีผู้สูงอายุ ยี่สิบแปด คนนะคะ
อืม
แต่ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าจริงๆแล้วผู้สูงอายุไม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะไม่ได้เพิ่มขึ้นจากจำนวนประชากรที่เป็นอยู่นะคะเพียงแต่ว่าประชากรในยุค Baby Boomers ที่คุณปลาพูดถึงเนี่ยในยุคนั้นก็เริ่มมีอายุมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็แตะอายุ หกสิบ ปี
ค่ะ
พอแตะอายุ หกสิบ ปีก็กลายเป็นกลุ่มประชากรที่มากที่สุด
อืม
ในยุค Baby Boomers ต่างก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ค่ะ อืม
สังคมสูงวัยเพราะว่าอายุ
ค่ะ
หกสิบ ปีพอดี
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องปัญหาของประชากรเนี่ยปัญหาในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามีผู้สูงอายุมากนะคะแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยโครงสร้างประชากรที่มีส่งผลกระทบต่อการที่เราเข้าสู่สังคมผู้สูงสูงวัยเร็วมากเพราะว่าเรามีคนเกิดใหม่หรือเด็กเกิดใหม่น้อยมากในแต่ละปี
อืม ค่ะ น้อยลงค่ะ
ซึ่งอย่างกับปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเด็กเกิดใหม่ ห้าแสนสี่หมื่น คนเท่านั้นเองนะคะในขณะที่เรามีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นในแต่ละปีประมาณ
อืม
เก้าแสน ถึง หนึ่งล้านคน
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามีเด็กเกิดใหม่น้อยกว่าผู้ที่เป็นผู้สูงวัยถึงครึ่งหนึ่งนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยส่งผลกระทบกัน
ค่ะ
หลายหลายเรื่องมากนะคะก็เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องผลกระทบต่อไปนะคะแต่จะบอกว่าตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยเราเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะแต่ก็มีบางจังหวัดที่ไต่เข้าสู่สัดส่วนสังคมผู้สูงอายุที่สูงมาก
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ประเทศไทยเราจังหวัดลำปางเนี่ย
อืม
เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเป็นลำดับที่หนึ่งละ
อื
มีผู้สูงอายุร้อยละยี่สิบห้าเกือบร้อยละยี่สิบหกละ
ม ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยจังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดลำพูนนะคะซึ่งถ้าเราคาดการณ์นะคะว่าในประเทศไทยเราอีกไม่เกินปี
ๆ อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบแบบสุดยอดเนี่ย
อืม
สามจังหวัดที่พูดถึงเนี่ยจะเข้าเร็วกว่านั้นนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เลยส่งผลว่าเราต้องเตรียมความพร้อมในหลายเรื่องนะคะนอกจากว่าเราจะต้องเร่งเรื่องของสนับสนุนให้คนน่ะ
ค่ะ
แต่งงาน มีครอบครัวแล้วก็มีลูกแล้วมีลูกที่มีคุณภาพเพื่อที่จะได้มีประชากรเติบโตขึ้นมาทัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของสัดส่วนวัยแรงงานที่สอดคล้องกับวัยผู้สูงอายุ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นโครงสร้างที่ต้องรีบในการแก้ปัญหาระยะยาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ เนื่องด้วยสัดส่วนมันสวนทางกัน
ค่ะ
ค่ะ อย่างที่ท่านอธิบดีได้บอกไปว่า ในยุคโน้นเนี่ย โอ้โฮ เร่งให้มีบุตรจำนวนมากเลย แต่ในปัจจุบันต้องบอกว่าเทคโนโลยีที่มันก้าวล้ำมากยิ่งขึ้น สังคมที่มันเปลี่ยนไปค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ในปัจจุบันของผู้สูงอายุของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าอย่างที่เรียนว่าผู้สูงอายุขณะนี้เนี่ยมีอยู่ สิบสองจุดเก้า ล้านคน
ค่ะ ค่ะ
ใน สิบสองจุดเก้า ล้านคนเนี่ยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเนี่ย
อืม
ก็บอกว่ามีการแบ่งกลุ่มผู้สูงวัยออกเป็น สาม กลุ่ม
ค่ะ
นะคะ กลุ่มแรกก็คือว่าผู้ที่ยังมีพลังอยู่ ยังขับเคลื่อนสังคมได้อยู่
อืม
ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
จะมีร้อยละ เก้าสิบห้า ของผู้สูงอายุ ผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปทั้งหมดนะคะ
อืม
กับอีก อีกกลุ่ม อีกสองกลุ่มก็คือว่าเป็นกลุ่มที่เริ่มมีภาวะของความถดถอย
อืม
สุขภาพเริ่มไม่แข็งแรงแล้ว
อืม
เริ่มที่จะ เอ่อ สมาชิกในครอบครัวก็อาจจะมีศักยภาพในการดูแลได้ ได้น้อยลงนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าต้องติด ติดบ้านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้สูงอายุที่ติดเตียง ซึ่งสองกลุ่มนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เราจะต้องดูแลมากเป็นพิเศษในหลายๆเรื่อง
อืม
แล้วก็ในสภาวะสังคมปัจจุบันนะคะ อย่างที่คุณปลาพูดถึงเนี่ยว่า
ค่ะ
เอ่อ ลูกหลาน
อืม
เอ่อ เรื่องครอบครัวก็มีการเปลี่ยนไป
อืม
เมื่อก่อนนี้เนี่ยเราอยู่กันเยอะมากเลยในครอบครัวใช่ไหมคะมี
เป็นครอบครัวใหญ่
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ค่ะ
แล้วก็มีรุ่นคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีหลานนะคะ
ค่ะ หลาน ๆลูก ๆหลาน
ซึ่งทุกคนก็สามารถจัดสรร
ๆ อืม
เอ่อสมาชิกในครอบครัว หรือว่าเวลาในการดูแลผู้สูงอายุในในบ้านได้
อือฮึ
แต่ตอนนี้สังคมเปลี่ยนครอบครัวเปลี่ยน
อืม อืม
ผู้สูงอายุหลายท่านมากที่อยู่กับผู้สูงอายุด้วยกันนะคะ
อืม
บาง บางคนบอกว่างอมอยู่กับงอม บางคนบางภาคก็บอกว่าเฒ่าอยู่กับเฒ่าอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคำเรียก แต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่า
อา ค่ะ
กลายเป็นผู้สูงอายุกับผู้สูงอายุเนี่ย
ๆ มาดูแลกันเอง
มาดูแลกันเองนะคะ
อืม
กับบางส่วนเนี่ย
อืม
สามีภรรยาหรือคู่สมรสเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
หรือท่านไม่ได้แต่งงาน ท่านก็จะเป็นโสดเนี่ย ท่านต้องอยู่คนเดียว
อืม
ซึ่งจะมีภาวะที่จะต้องได้รับการดูแลจากบุคคลภายนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบที่จะเข้าไปสนับสนุนเรื่องคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุให้ครบถ้วน
อืม
ในองค์รวม
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งในองค์รวมเนี่ยหมายถึงว่าต้องดูแลทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องของครอบครัว เรื่องสังคม เรื่องฐานะทางเศรษฐกิจ เรื่องสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็ต้องบอกว่าหลายเรื่องมากรวมถึงเรื่องของอาชีพรายได้การออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ก็เรียกว่าต้องต้องช่วยกันหลายภาคส่วน
อืม
ในการที่จะเข้าไป ทำให้การดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น
ค่ะ
ทีนี้พอมาพูดถึงผู้สูงอายุเมื่อสักครู่ที่เรียนว่าแบ่งเป็นสามกลุ่ม
ค่ะ
ก็คือในในกลุ่มที่ดูแลตัวเองได้อยู่แล้วก็ติดบ้านติดเตียงเนี่ย
อืม ค่ะ
ในผู้สูงอายุก็ยังแบ่งตามช่วงอายุอีกก็คือว่าประเทศไทยเราเนี่ยเรามีกฎหมายผู้สูงอายุแล้วเราก็นิยามศัพท์ของคำว่าผู้สูงอายุว่าคือผู้ที่อายุหกสิบปีขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในทางการแพทย์ก็มีการ แยกว่า หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเป็นผู้สูงอายุในวัยต้นนะคะแล้วพอมา เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีก็เป็นวัยกลาง
อืม
วัยกลางเนี่ยจะเป็นวัยที่เริ่ม เริ่มจะ มีภาวะเรื่องสุขภาพที่จะถอยลงก็ได้นะจะแข็งแรงก็ได้นะอยู่ที่ก่อนหน้า
อือฮึ อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราดูแล
ตัวเองอย่างไร
กันมายังไง
อืม
ดูแลตัวเองด้วยหรือ
ค่ะ
สังคมช่วยดูแลด้วยนะคะ
อืมอืมค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าวัยกลางในวัยกลางเนี่ยคนที่จะเริ่มเดินไม่ค่อยได้สายตาเริ่มไม่ค่อยดีหูเริ่มไม่ค่อยได้ยินนะคะ
ค่ะ
การทรงตัวเริ่มไม่ดีแล้วเนี่ยก็จะมักจะอยู่ในวัยนี้ วัยต่อไปเนี่ยก็คือวัยแปดสิบปีขึ้นไปก็คือวัยปลายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้วัยปลายเนี่ย ถ้าเราไม่มีกลไกในการดูแลมาตั้งแต่วัยต้นวัยกลาง ผู้สูงอายุเนี่ย จะเข้าสู่วัยปลายแล้วก็จะเป็นคนติดบ้านติดเตียงอย่างเร็วมาก
อืม
นะคะซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ไม่ไม่ อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าผู้สูงอายุ ติดอยู่กับบ้านหรือไม่มีคนดูแล
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยเราก็เลยหลายภาคีภาคส่วนทั้งกระทรวงพม.เองนะคะกระทรวงสาธารณสุขนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายกระทรวงมหาดไทยที่มีหน่วยงานส่วนท้องถิ่นที่ทำหน้าที่อยู่ใกล้ผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องจับมือกัน
อืม
ในการที่จะวางแผนงานร่วมกันในการที่จะทำเป็นเรื่องของแผนปฏิบัติการเพื่อที่จะรองรับสังคมผู้สูงอายุ
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราไม่เตรียมพร้อมก่อน เราก็จะพบว่าบ้านเราผู้สูงอายุจะไม่ค่อยมี
อืม
คุณภาพนะบางทีก็ซึมเศร้าอยู่บ้านก็มีหรือมี
อืม
มีแรงมีพลังมีองค์ความรู้แต่ก็ไม่มีใครสนับสนุนให้เอาองค์ความรู้หรือศักยภาพมาใช้หรือเอาภูมิปัญญามายกระดับหรือต่อยอดเป็นอาชีพหรือสนับสนุน
อืม ค่ะ
คนรุ่นใหม่ๆให้เขาได้เรียนรู้นะคะก็เลยมีการทำงานร่วมกันระหว่างหลายหน่วยงาน
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำงานกันตั้งแต่ก่อน
อืม
อายุ หกสิบ ปี
ค่ะ
เท่ากับว่าเรื่องของสังคมสูงวัยไม่ใช่เรื่องของคนอายุ
อืม หกสิบแล้วอืม
หกสิบ ปีขึ้นไปแต่เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
ทุกคนที่อยู่ในสังคมนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
ทีนี้ก็จะบอกว่าอย่างเช่นมิติเศรษฐกิจเนี่ยเรื่องการออมเงินเนี่ยมีการประเมินวิเคราะห์ว่าคนหนึ่งคนเนี่ยถ้าอยากจะอยู่แบบสบายๆแบบโอ้โหฐานะเศรษฐกิจแบบอยู่ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งอ่ะต้องมีเงินที่อายุ หกสิบ ปีสี่ล้านบาท
สี่ล้าน บาท โอ้โฮ
ถามว่าทำไมสี่ล้านเพราะว่ามีการประเมินว่าถ้าผู้สูงอายุท่านนั้นอายุ
ค่ะ ๆ
หกสิบ ปีขึ้นไปจนถึง แปดสิบ ปีนะ
ค่ะ
ต้องการอยู่แบบโอเคและสบายๆมีเงินมาดูแลตัวเองเนี่ยต้องใช้เงินประมาณเดือนละหมื่น
อืม
นะ
เป็นค่าเฉลี่ยเดือนละ
ช่วง
หนึ่งหมื่น บาท
ใช่ค่ะเป็นค่าเฉลี่ยแบบอยู่แบบโอเคมีความสุขเลยนะ
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
ลูกหลานนะมาคอยดูแลด้วยแล้วก็ทำบุญได้ด้วยแล้วก็มีปัจจัยในงานนี้ดำรงชีวิตเนี่ยจากอายุ
ค่ะ
หกสิบ ปีถึง แปดสิบ ปีถ้ามีเงินเดือนละหมื่นก็เท่ากับว่าต้องรอรับไว้สี่ล้าน
สี่ล้าน
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องมีเงินในบัญชีสี่ล้านนะอันนี้ที่พูดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าถ้ามีอาชีพ
อา
มีอาชีพมีรายได้หรือมีสวัสดิการต่างๆเข้ามารองรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้ผู้สูงอายุในแต่ละท่านน่ะ
อืม
สามารถที่จะดำรงชีวิตได้ด้วยมีฐานะทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็มีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท่านคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ารายละเอียดของผลกระทบเนี่ยมันเยอะมาก ๆเลย
ใช
ถ้าเทียบแล้วเนี่ย
่
ประเทศไทยของเราเนี่ย ในอาเซียนถึงขั้นวิกฤตหรือยังคะ?
จริงๆต้องประเมินความวิกฤตก่อนนะ
อืม
ว่าวิกฤตในที่นี้เนี่ยหมายถึงอะไรเนาะ
อืม
ถ้าบอกว่าวิกฤตก็คือว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วนมากนะคะถ้าไม่รีบทำงานเชิงป้องกันถ้าไม่มีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนเราจะรองรับกับปัญหานี้ไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าพูดแบบนี้ใช่
อืม
สำหรับในประเทศไทยนะคะแต่ถามว่าใช่สำหรับผู้สูงอายุแต่ละคนไหมว่าเมื่อเราถึงอายุ
อืม
หกสิบแปลว่าเราวิกฤตแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่นะคะเพราะว่าถ้าเราเตรียมความพร้อมมาดี
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็มีองค์กรหรือแผนงานหรือว่าหน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุนดีดูสิคะบางท่านอายุ แปดสิบ ปีอยู่โหยังทำงานเพื่อประเทศชาติอยู่เลย
อืมยังแข็งแรงอยู่เลย
บางท่านอายุ หนึ่งร้อย ปียังแข็งแรงอยู่เลยดังนั้นเวลาจะมาประเมินความวิกฤตก็ต้องดูหลายส่วนนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ดูในส่วนของตัวผู้สูงอายุเองนะคะ
ค่ะ
แผนที่จะมารองรับ
ค่ะ
หรือว่าการเตรียมความพร้อม
อืม
ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยในอาเซียนนะคะที่คุณปลาถามเนี่ยลำดับหนึ่งเนี่ยคือสิงคโปร์นะคะที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
ลำดับสองตามมาคือประเทศไทยค่ะ
ไทยเรานี่เองค่ะ
นะคะ ประเทศไทยเราตามมาลำดับสองทีนี้ในส่วนของประเทศไทยอ่ะจริงๆต้องต้องยอมรับว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ตื่นตัวเรื่องสังคมผู้สูงวัยเร็วมาก
ค่ะ
เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ เท่ากับว่าผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยเรามีแผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุมาแล้ว
อืม
แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยเราเข้าสู่แผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุระยะที่สามแล้ว
อืมค่ะ
นะคะ แล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรามีพระราชบัญญัติผู้สูงอายุนะคะ ก็ในพระราชบัญญัติผู้สูงอายุนี้เนี่ยนอกจากจะบอกว่าคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะ เรานิยามว่าเป็นผู้สูงอายุแล้ว สิ่งสำคัญตรงนี้พูดถึงเรื่องของสิทธิ
อืม
สวัสดิการที่ผู้สูงอายุพึงจะได้รับ
อืม ค่ะ
ซึ่งในนั้นน่ะพูดถึงหลายเรื่องมาก เช่นเรื่องของการเข้าถึงบริการทางสุขภาพ
ค่ะ
นะคะ เรื่องของการได้รับเงินสวัสดิการ หรือการสนับสนุนบริการจากรัฐในรูปแบบต่างๆ ตลอดจนเรื่องของเบี้ยยังชีพ
อืม
ผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะคะ เรื่องของการคมนาคมเรื่องของการไปเรียนรู้ต่างๆ
อืม
หรือเข้าพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
หรือว่าสถานที่ต่างๆที่จะให้ฟรีบ้าง
อืม
แล้วก็ลดราคาบ้าง
ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของประเทศไทยที่จะรองรับสังคมผู้สูงวัยมาตลอด
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้สักครู่นี้ที่เรียนพูดถึงเรื่องแผนปฏิบัติการ ในแผนปฏิบัติการเนี่ยก็พูดชัดเจนว่าต้องเตรียมความพร้อม
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นผู้สูงอายุ
อืม
ซึ่งการเตรียมความพร้อมเนี่ยก็ไล่ไปตั้งแต่ตัวกรมประชาสัมพันธ์เองด้วยนะคะ ที่จะต้องมีการจัดเป็นองค์ความรู้
ค่ะ
ให้คนทั่วไป
อืม
ได้รู้ว่า เราอ่ะจะอยู่ร่วมกับผู้สูงวัยยังไงแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสูงวัยเราจะมีภาวะแบบไหนแล้วจะ
อืม ค่ะ
ดูแลสุขภาพแบบไหน
ค่ะ
จะดูแลเรื่องสังคมหรือเตรียมความพร้อมเรื่องที่อยู่อาศัยยังไง อันนี้ก็เป็นมิติเรื่องการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เมื่อเราเข้าสู่วัย หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ
อืม
หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เรามีพลังขนาดไหน
อืม
เรามีภูมิปัญญาอะไรเรายังพัฒนาสังคมได้อยู่ไหม
ค่ะ
หรือเรายังทำอาชีพได้อยู่
อืม
เอาศักยภาพนั้นน่ะ
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนจาก สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะเป็นภาระกับสังคมแล้ว เปลี่ยนเป็นพลังค่ะ
อืมค่ะ
นะคะ
ท่านอธิบดีคะ ต้องบอกว่าคนในยุควัยเกษียณแล้วจริงๆเนี่ยจากที่ได้ฟังท่านมา
อืม
คนในวัยสูงอายุเนี่ยเขามีการเตรียมความพร้อมกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยยังน่าห่วงน้อยกว่าคนในยุคปัจจุบัน ในยุควัยแรงงานนี่แหละ
อืม
เราจะเตรียมความพร้อมหรือเตรียมตัวยังไงเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์ได้
ค่ะ ก็ต้องเรียนว่าปัจจัยแรกเลยนะคะ ที่จะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย คือวิธีคิดต้องเปลี่ยนเนาะ
อ๋อ
ในวัยที่เราเป็นวัยแรงงาน เราคิดว่าเรื่องของเงินทองนี่สำคัญมาก
ค่ะ อืมอืม
บางทีก็หาเงินทำงานนะเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว
อืมอืม
จนกระทั่งไม่ได้ดูปัจจัยที่สำคัญมากกว่านั้น
ค่ะ
คือเรื่องสุขภาพนะคะ
อา อันนี้สำคัญเลย
ดังนั้นเนี่ยต้องมีวิถีการดำรงชีวิตที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
กับสุขภาพเยอะ
อืม
เช่น เขาบอกว่าออกกำลังกายบ้างนะ หรือว่าทานอาหารที่มีประโยชน์นะหรืออย่าไปใช้ชีวิตที่มีพฤติกรรมเสี่ยงมาก
อืม
ต้อง ต้องรีบ ต้องเริ่มนะคะ เพราะว่ายิ่งวันนี้คนโสดเยอะ
ค่ะ
คนไม่แต่งงานเยอะ
ค่ะ
พอแต่งงานก็ไม่มีลูกเยอะ ดังนั้นเราจะไปหวังว่าใครจะมาดูแลเราก็ยากมากนะคะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นต้องดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีที่สุด
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเรามีงานทำอยู่ เงินออมจำเป็นนะคะ หรือการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการออมต่อเนื่องเพื่อให้มีสวัสดิการ
ค่ะ
ยามที่เราอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
กับต้องบอกว่าตั้งแต่ท่านรัฐมนตรี ท่านวราวุฒิศิลปอาชาเข้ามาทำงานที่กระทรวงเนี่ย
ค่ะ
ท่านบอกว่าให้ปรับวิถี
อืม
แนวคิดของผู้สูงวัยใหม่
อืม
ว่าเมื่ออายุ หกสิบ ปี แทนที่จะเรียกว่าผู้สูงอายุ
อืม
ให้ปรับ ท่านไม่ให้เรียกแล้วนะคะ
ค่ะ
ให้ใช้คำว่าผู้มากประสบการณ์
อา
ดังนั้นต้องบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
ค่ะ
เราต้องใช้พลัง
อืม
กับประสบการณ์ของเราเนี่ยเข้ามาทำให้ตัวของเราเองแข็งแรงมากที่สุด
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ดูแลตัวเองได้ดีมากที่สุด กลายเป็นคนติดบ้านได้นานที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ไม่ติดเตียงเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็น เป็นความหวังมากที่จะทำให้ตัวของเราแข็งแรงมากที่สุด แต่ยังไงก็ตามก็ต้องมีหน่วยงานภาครัฐที่จะต้องเข้าไปดูแลในภาพรวมเพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดี
อืม
แล้วก็มีเรื่องของระบบสวัสดิการที่ทำให้สมาชิกทุกคนน่ะสามารถก้าวเข้าสู่การเป็นผู้มากประสบการณ์หรือผู้สูงวัยได้อย่างมีคุณภาพมากที่สุดค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ท่านขาสุดท้ายนี้ค่ะ ต้องบอกว่ามันเป็นความกังวลใจของทุกๆคนเลยว่า เนื่องจากว่าวัยแรงงานเนี่ยต้องทำงานกันหนักมากขึ้น
อืม ค่ะค่ะ
ในอนาคตทรัพยากรอาจจะมีไม่เพียงพอในการดูแลคนวัยเกษียณ เพราะฉะนั้นคนในวัยทำงานเองก็ต้องปรับตัวมากขึ้น
อืม
สุดท้ายนี้ทางกรมกิจการผู้สูงอายุมีอะไรอยากจะฝากบ้างคะ เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องฝากนะคะว่าผู้สูงวัยนี้เป็นศูนย์รวมใจของครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอยากจะฝากเรื่องของความรัก ความผูกพันระหว่างผู้สูงอายุกับสมาชิกในครอบครัว
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าในยุคนี้เนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้นะคะ ที่เราจะต้องอยู่ร่วมกันกับผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้สูงอายุมีมากขึ้นทุกที การดูแลผู้สูงอายุให้อบอุ่นมากที่สุด มีพลังมากที่สุด เป็นเรื่องที่จำเป็น แล้วก็ลงทุนน้อยที่สุดด้วย อย่าปล่อยให้ผู้สูงอายุนั้นต้องเดียวดาย หรือว่ามีความเศร้า หรือว่าไม่มีพลังนะคะ เพราะว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมนั้น ไม่ไม่มีความสุขไปเลยค่ะ
ค่ะ อีกนิดนึงค่ะอยากจะให้ท่านฝากกำลังใจค่ะ แล้วก็ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าทางกรมกิจการผู้สูงอายุก็จะอยู่เคียงข้าง
อืม ค่ะ
ทั้งผู้สูงอายุเองแล้วก็ผู้ที่เตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ต้องยืนยันนะคะว่าหน่วยงานนี้เราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับสังคมผู้สูงวัยทั้งเรื่องของการเตรียมความพร้อมและก็รองรับสังคมผู้สูงอายุด้วยเรื่องของสวัสดิการต่างๆ การจัดพื้นที่การจัดกิจกรรมสนับสนุนผู้สูงอายุรวมถึงคนทุกช่วงวัยที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีคุณภาพนะคะดังนั้นนะคะก็ต้องเรียนว่ากรมกิจการผู้สูงอายุจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการดูแลสังคมผู้สูงวัยให้มีความสุขมากที่สุดค่ะ
ค่ะเราก็จะอยู่เคียงข้างกันนะคะและไม่เพียงแต่หน่วยงานภาครัฐเท่านั้นค่ะคนในครอบครัวก็เป็นปัจจัยที่สำคัญเช่นเดียวกันที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
สุขภาพใจดีกายดีรับรองว่ามีความสุขกันทั้งครอบครัวแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะข้อมูลดีๆค่ะจากท่านอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลายๆคนอาจจะเคยสงสัยนะคะว่าทำไมผู้สูงอายุนั้นยิ่งมีอายุมากยิ่งขึ้นแต่ทำไมสุขภาพใจและกายยังคงดีอยู่ทุกๆวันนะคะเพราะมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากกันวันนี้เรามีเทคนิคดีๆในช่วงรู้ให้เชี่ยวในการเตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมาฝากกันค่ะ
รู้ให้เที่ยว
คุณตาคุณยายคะ
ว่าไงจ๊ะ
คุณตาคุณยายก็อายุมากแล้ว แต่ทำไมยังแข็งแรงกันอยู่เลยล่ะคะ
อ้อเรื่องสุขภาพเนี่ย ถ้าเราเตรียมความพร้อมตั้งแต่อายุยังน้อย ใครๆก็มีสุขภาพที่ดีในวัยสูงอายุได้
โห จริงเหรอคะ ชักอยากจะรู้แล้วค่ะ ว่าหนูจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
งั้นยายว่าเดี๋ยวให้ผู้รู้เขาอธิบายจะดีกว่านะ
ค่ะ
เราต่างรู้กันดีว่าชีวิตของทุกคนล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจากวัยหนึ่งสู่อีกวัยหนึ่ง และความสูงอายุนั้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แต่ก่อนจะถึงวันนั้นเราอยากให้ทุกคนเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะได้เป็นผู้สูงอายุที่แข็งแรงมั่นคงและมีความสุข เมื่อร่างกายของคนเราในแต่ละช่วงวัยมีความแตกต่างกันการเตรียมความพร้อมด้านสุขภาพของคนในแต่ละวัยก็ย่อมแตกต่างกัน กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขมีการแบ่งกลุ่มอายุในการเตรียมความพร้อมด้านสุขภาพออกเป็นสี่ช่วงวัยดังนี้ ปฐมวัยคือการเตรียมการตั้งแต่ตัวมารดาที่ตั้งครรภ์ที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเพื่อให้เด็กเกิดมาอย่างมีคุณภาพและเมื่อได้เกิดมาแล้วตัวเด็กจะต้องได้รับโภชนาการที่เหมาะสมมีการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันส่งเสริมพัฒนาการไปตามขั้นตอน วัยเรียนเป็นวัยอยากรู้อยากลอง และเมื่อเข้าสู่วัยเรียนรู้ การมีความฉลาดทางปัญญาหรือ ไอ คิว คือสิ่งสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือการส่งเสริมความฉลาดทางอารมณ์ หรือที่เราเรียกกันว่า อี คิว เพราะจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาอยู่ในสังคมได้ ควรดูแลพฤติกรรมการรับประทานอาหารและโภชนาการ การออกกำลังกาย หมั่นตรวจและให้ความรู้เรื่องสุขภาพ ก่อนจะเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่วัยรุ่น ที่จะต้องพบเจอกับสิ่งเร้าอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ สังคม หรือยาเสพติด รวมไปถึงการสร้างทัศนคติที่ดีต่อผู้สูงอายุ วัยรุ่นคือช่วงชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยพลังงาน มีความฝัน ค้นหาสิ่งที่ตนเองชอบ แต่ก็เป็นช่วงชีวิตที่อาจจะได้พบเจอกับปัญหามากมายเช่นกัน ทักษะการใช้ชีวิต ความฉลาดทางอารมณ์หรือ อี คิว และความสามารถในการฟื้นตัวเมื่อต้องเจอกับวิกฤต หรือ อาร์ คิว จึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับคนในช่วงวัยนี้ การดูแลควบคุมพฤติกรรมที่อาจเกิดโดยธรรมชาติของวัย อย่างเรื่องอนามัยเจริญพันธุ์ การควบคุมการตั้งครรภ์อันไม่พึงประสงค์ และการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม เป็นเรื่องที่ควรดูแล และการเข้าถึงบริการปรึกษาแนะนำต่างๆ ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายแต่อย่างใด รวมไปถึงการสร้างภูมิคุ้มกันจากโรคต่างๆ ด้วยวัคซีน และการตรวจสุขภาพประจำปี ก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรละเลยเช่นเดียวกันครับ วัยทำงาน คือช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุอย่างเป็นทางการ การสร้างความมั่นคงในชีวิต การใส่ใจสุขภาพให้มากขึ้นเป็นเท่าตัว จึงเป็นสิ่งที่พึงกระทำ เมื่ออายุมากขึ้น ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดจากความเครียดในการทำงาน หรือสิ่งแวดล้อมที่กดดัน การจัดการกับสิ่งเหล่านี้ จึงเป็นเรื่องที่ควรใส่ใจ ยอมรับ และก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทั้งในเชิงเทคโนโลยีและสภาพสังคม เรียนรู้การสร้างความสุขในการทำงาน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในขั้นสุดท้าย ก่อนที่จะก้าวไปสู่การเป็นผู้สูงอายุ อย่างเต็มภาคภูมิครับ
คุณผู้ชมคะผู้สูงอายุคือผู้มากประสบการณ์ เราในฐานะคนรุ่นใหม่และคนในครอบครัว ถ้าเรามีการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราเข้าอกเข้าใจกันก็จะทำให้สังคมนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ และเช่นเคยค่ะในช่วงท้ายรายการนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมค่ะ รับชมรายการชาญชราผ่านทาง Live เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะคะ และร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาค่ะ ความคิดเห็นที่โดนใจรับไปเลยเสื้อยืดสวยๆจากรายการชาญชราค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ปลาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
อยู่อย่างชาญชราอายุว่าเป็นเพียงตัวเลขในเมื่อหัวใจเรายังคงเปี่ยมด้วยพลัง ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา ชีวิตเริ่ม ต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา